สำหรับหัวหน้าส่วนราชการนะคะนำโดยท่านปลัดสมบัติอินประ รวมใจนะคะความศรัทธาความเชื่อของชาวจังหวัดหนองคายของการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนั้นต้องเป็นผู้
ขณะที่ท่านประธานจุดธูปจุด เทศมนตรีเมืองหนองคาย ศาล เจ้าแม่ สองนาง วันนี้ข้าพระเจ้าสมมุติพราหมณ์ จะเป่าประกาศองค์การราชมิ วันทามิพุทธังสัพพเบโทสังหนองคายด้วยเถิดเจ้าค่ะ ครับหลังจากที่ท่านได้ ปักนะครับได้ทรงเล็งเห็นลูกหลานได้ทำคุณงามความดี มีความศรัทธาในองค์พระแม่เจ้าให้วินาศ
ในขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีค่ะท่านนายกอุยศเอียสกุลนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายพร้อมด้วยนะคะแขกผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการค่ะคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองคายก็ได้ขึ้นถวายพวงมาลัยผูกผ้านะคะ
วันนี้แม่เจ้าขา เลิกบวงสรวง 7:39 เป็น
รื่นนะครับรื่น ปลอดปลาไหลลื่นไหลนะครับ แจกทูปเลยครับแจกทูปเลยครับ ฝากลงไปอธิษฐานเลยครับฝากลงบอกคุณคนยังไง ส่วนศึกษา ท่านนายกเองใกล้ๆไม่ไหวเลย ผมซึ่ง ถือว่าเป็นหุ่นชายไทยที่พอดีเทียบเลย ของเมืองหนองคายเรานะครับในการที่จะดำเนินการก่อนนะครับเดี๋ยวจะแจกโต๊ะให้ท่านใหม่ครับขอบคุณท่านนายกครับท่าน รองนายกสังวาลย์เขาใหญ่นะครับท่าน
ชาวเทศบาลเมืองหนองเขาและชาวคุ้งวัดธาตุ ที่เกี่ยวข้องเทศบาลท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล3
โอเคครับ
ทุกชีวิตบ่มีคำที่ย่นย่อเอาใจสู้แต่ใจ วาสนา
นะครับจากท1นะครับ ท่านรองสุธารัตน์ปูจีจากอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย เอ้า เรียนเชิญครับท่านผู้การส่วนการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมครับท่านตัวทองคำเอี้ยสกุล วอนอย่างเดียวพี่น้องบุญบ้านเฮา เอ้ารื่นนะครับรื่น ปล่อยปลาไหลลื่นไหลนะครับ เป็นภาพอันประเสริฐ โลกไพ่หายไปครับซอยบุญซอยงาน